Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ
This is Michael and Virina,
ไมเคิลกับวีรีน่าค่ะ
and you're joining us to talk about the series, Becoming Child of God.
เรายังคุยกันอยู่ในเรื่องของมาเป็นบุตรหลานของพระเจ้า ซึ่งเป็นซีรีส์ที่เริ่มมาสักระยะหนึ่ง
And we're looking at this from many different angles.
และเราก็เสนอการมองแง่มุมต่างๆให้เราเห็น
Like we'll talk about God. We'll spend the whole time just talking about what is God? Who is God?
อย่างเช่นเราพูดถึงพระเจ้าคือใคร ให้เราเห็นภาพของภาพพบของพระเจ้า เราก็พูดเรื่องพระเจ้า
So be sure to look at all the previous videos that we did on this particular subject.
ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆนี้ก็อยากจะแนะนำมีลิงก์ข้างล่างเป็น playlist เข้าไปกดแล้วก็เริ่มดูจากตั้งแต่ตอนแรก
The last video, I talked about the story about the woman at the well who was a Samaritan woman.
คลิปที่แล้วเราพูดถึงผู้หญิงสมาเรียคนหนึ่งตอนที่อยู่ที่บ่อน้ำตอนที่ตักน้ำอยู่แล้วเจอพระเยซูคริสต์
So that story is in chapter 4 in the book of John.
เรื่องราวนี้อยู่ในหนังสือยอห์นบทที่4
And it's a good idea if you're tracking us to go back and read these chapters for yourself.
เราอยากจะแนะนำว่าเมื่อฟังแล้วเนี่ยอยากจะให้กลับไปอ่านย้อนอีกครั้งหนึ่งในบทที่เราพูดถึง
We pray and believe that the Holy Spirit himself will reveal even more to you in these chapters beyond what we're teaching you.
เราขออธิษฐานว่าให้พระวิญญาณเปิดเผยความจริงมากกว่าที่เราได้ฟังซะอีกในขณะที่เราอ่านย้อนทวน
And you get it directly from the source.
และนั่นแหละเราจะได้รับการเปิดเผยด้วยตรงจากพระวิญญาณเลยล่ะ
So what are we? We're here to encourage you.
เรามีแค่มีหน้าที่ที่จะเสนอให้
Now we want to highlight something in this chapter 4.
เรามีจุดบางจุดที่เราต้องการไฮไลท์ให้พวกเราเห็น
And it's specifically in just one verse.
ก็คือในบทที่4เนี่ยแต่จะเป็นข้อความหนึ่ง
And that's verse 32.
ในข้อความที่32
So the disciples had gone out and went and got some food, and they're coming back to the well where they left Jesus behind.
ก็คือตอนนั้นที่สาวกเข้าไปในเมืองไปหาอาหาร แล้วก็พระเยซูคริสต์นั่งรออยู่ที่บ่อน้ำจึงได้เจอผู้หญิงสมาเรีย
And I don't want you to give the impression that this was a short conversation that Jesus had with the woman. I am sure that it was a long conversation, and you were just getting the Reader's Digest version of it.
คือเราอยากให้คิดว่าคือในภาษาหรือเรื่องราวที่พระคัมภีร์มันเผยให้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันมีแค่นี้มันมีมากกว่านี้แต่เขาแค่เขียนจารึกไว้จุดนี้ให้เห็นเป็นจุดแต่ละจุดเท่านั้นเอง
So they came back to bring their rabbi food.
เพราะฉะนั้นในบทสนทนากับผู้หญิงสมาเรียเนี่ยเราก็คิดว่าเขาคงคุยกันนานเลยล่ะ แล้วตอนนี้สาวกก็กลับมาละเอาอาหารมา
Now, what exactly is food and drink?
อะไรกันแน่ที่เราพูดถึงอาหารกับน้ำดื่มตรงนี้
When you go without food for any length of time and you go out without water for any length of time, you become quickly acquainted with the pain of hunger and thirst.
คือถ้าเราอดอาหารเนาะไม่ได้ทานอาหาร แล้วก็ไม่ได้ทานน้ำไม่ได้ดื่มน้ำเนี่ยเราจะมีอาการหิวและกระหาย
And you'll get very acquainted with your tremendous need to survive.
และเราก็จะตกอยู่ในห้วงของในเขาเรียกว่าความทุกข์ทรมานในการหิวโหยเนี่ยและความคิดตอนนั้นมันก็จะอยู่แค่เรื่องของการอยู่รอด
So his disciples come back, bring him food. In their minds, they know their rabbi is very hungry.
ก็สาวกก็กลับมารวมทั้งคือการนำอาหารมาด้วย แล้วก็รู้ด้วยว่าพระเยซูคงหิว
And then they say, Rabbi, we have food.
ก็เลยบอกว่าพระอาจารย์นี่ไงอาหารมาแล้ว
And now Jesus says to them, which utterly shocking.
และพระเยซูก็ได้ตอบกลับมาซึ่งทำให้เขาทั้งหลายทึ่งไป
He says, I have food to eat that you don't know about.
ว่าพระองค์มีอาหารที่คือพระองค์มีอาหารอยู่ที่พวกเราไม่รู้กัน
And they're scratching their head. Where'd you get that food? How did that happen?
เขาก็งงๆกันว่าไปเอาอาหารมาจากไหน คือในสมองเขาคิดแต่เรื่องของอาหารเนื้อหนังอาหารอาหารการกิน
And in the verse 34, he says, my food, the thing that I need to survive, is to do the will of him, God, who sent me.
ในข้อความที่ 34 บอกว่าอาหารนั้นเป็นอาหารที่ได้มาจากพระเจ้า พระเยซูก็ได้ตรัสว่าอาหารของเราคือการทำตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา และทำพระราชกิจของพระองค์ให้สำเร็จ นั่นก็คือสิ่งที่พระเยซูตอบว่าอาหารคืออะไร
Now we see contrasted physical survival on the one hand,
ตอนนี้เราเห็นภาพไหมภาพสองภาพก็คือภาพของเนื้อหนังคือการอยู่รอด
and the fulfillment of doing the spiritual work.
ฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นฝ่ายอาหารการกินก็คืออาหารที่เราเคี้ยวแตะเคี้ยวกลืนให้มันอิ่มแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นอาหารของการเติมเต็มก็คือการทำงานในงานของพระเจ้า ซึ่งมันจะทำให้เกิดการเติมเต็มคือฝ่ายวิญญาณเติมเต็ม
Virina and I can tell you from personal experience
เราสามารถบอกเล่าให้พวกเราฟังในประสบการณ์
that when we're doing our spiritual purpose,
ว่าในขณะที่เราทำงานฝ่ายวิญญาณเนี่ยฝ่ายจิตวิญญาณ
It fulfills us so much
คือมันมีความเติมเต็ม
that we can totally forget about food and drink.
ก็คือมันก็จะลืมการอาหารการกินหรือดื่มไปเลยคือไม่ได้อยู่ในความรู้สึกในขณะที่ทำงานอยู่ ก็คือจะลืมมื้อต่างๆไป
I can tell you from experience that when you're doing your spiritual work in fulfillment of your spiritual purpose,
คืออยากจะบอกประสบการณ์ตรงนี้ และคิดว่าหลายๆคนที่มีประสบการณ์ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเวลาที่ทำงานฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ย
you can go many days without food and not be even hungry.
ก็คือเราสามารถจะเหมือนโฟกัส แล้วก็อยู่ในจิตวิญญาณเนี่ย แล้วมันมีความเติมเต็ม มันมีความอิ่ม จะไม่รู้สึกหิวกระหายเลย ไปได้ตั้ง 2-3 วันหรือมากกว่านั้นอีก
Now, I know the Bible talks a lot about fasting.
ในพระคัมภีร์ก็ได้กล่าวถึงในเรื่องของการอดอาหาร
Fasting isn't just to fast for the sake of it, just to go without food. That's not its real purpose.
ซึ่งในความหมายของการอดอาหารในพระคัมภีร์มันไม่ได้เหมือนการอดอาหารแบบอดอยากหรือขาดอาหาร มันไม่ใช่จุดประสงค์
There is this type of fasting where the spiritual purpose and destiny of your life has a trumps your physical needs.
ก็คือว่าถ้าเกิดเราแค่อดอาหารเฉยๆตามระดับของเนื้อหนังเนาะเราจะทำกันไม่ค่อยได้เราจะมีความหิวกระหายเหมือนโหยหา แต่ว่าในฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยจุดประสงค์แท้ๆก็คือถ้าเราอยู่ตรงจุดในความอดได้เนี่ยไอ้เมื่อความเติมเต็มของจิตวิญญาณ หรือความอิ่มของจิตวิญญาณเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราไม่หิวเลย ก็คือแทนที่จะกลายเป็นการอดอาหารไป กลายเป็นการเติมเต็มฝ่ายจิตวิญญาณที่ลืมกินอาหารไปเพราะว่าไม่หิว
When you become a child of God
เมื่อเราได้เข้ามาเป็นบุตรหลานของพระเจ้า
and you're locked into his will,
และเราได้ทำตามน้ำพระทัย
and you're locked into his purposes, not your goals and dreams, but his goals and dreams.
เราก็จะทำทุกอย่างตามน้ำพระทัยของพระองค์ ซึ่งไม่ใช่จุดประสงค์ในชีวิตของเราอีกต่อไป
I will guarantee you, you'll have the same experience.
และถ้าเราทำได้อย่างนั้นจริงๆ คือตามหนทางที่พระองค์เตรียมไว้ เราก็จะมีความอิ่ม
And you'll say the same thing that Jesus just said. My food is to do the will of my Father who sent me.
แล้วเราก็จะพูดอย่างที่พระเยซูตรัสก็คือว่าอาหารของเราคือการทำงานที่พระเจ้าส่งให้เรามาทำ
Look, when you become a child of God, your need to physically survive goes away.
เมื่อเราเข้ามาเป็นบุตรหลานของพระเจ้าแล้วเราเป็นบุตรหลานของพระเจ้าจริงๆ ก็คือเดินตามหนทางละ ความจำเป็นต่างๆที่เราเคยคิดว่ามันเป็นความจำเป็นที่มันไม่ใช่เป็นความต้องการอย่างเดียวแต่มันเป็นความจำเป็นจะลดหายไป
It's No longer your purpose in life.
มันจะไม่ใช่จุดประสงค์ของชีวิตเราอีกต่อไป
Look, when you're a child of God, you don't say anymore when you're asked this question, what do you do? And you don't say, what is the job that you do? Let's say your job is a nurse at a hospital. You don't say, I'm a nurse at a hospital. You don't say that anymore.
เมื่อเราอย่างถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าใครมาถามเราว่าคุณทำอะไรในความหมายนั้นน่ะเราก็จะไม่ได้คิดว่ามันเป็นอาชีพอีกต่อไปอย่างเช่นไม่ว่าจะอาชีพอะไรนางพยาบาลครูหรืออะไรก็แล้วแต่แทนที่เราจะบอกว่าเราเป็นนางพยาบาลหรือเราเป็นนักอะไรของอะไรต่อไปเนี่ยเราจะไม่คิดว่าเรามีตำแหน่งเหล่านั้นอีกแล้วคือเราไม่ได้ทำตรงนั้นตรงนั้นเป็นแค่ชั่วคราว
Now you're going to say it differently. With a lot of reflection, you will say it like this.
แต่เราก็จะเปลี่ยนจากการพูดตรงนั้นไปเป็นอีกแบบหนึ่ง
I used to be a nurse.
เราอาจจะบอกว่าเราเคยเป็นนางพยาบาล
Now I do the will of God.
แต่ตอนนี้เราทำให้งานให้พระเจ้า
And I fulfill his purposes.
และเราก็ทำทุกอย่างตามน้ำพระทัยของพระองค์
While I work as a nurse at the hospital.
ในขณะที่เรายังทำหน้าที่นางพยาบาลอยู่
Slight difference.
มันจะแตกต่างกันไป
See, before you were a nurse to survive, to make money, to build wealth for yourself, for your selfish goals and dreams.
ซึ่งถ้ามามองภาพกันดีๆเนาะในขณะนั้นเมื่ออดีตของเราเนี่ยถ้าเราเป็นนางพยาบาลเราจะบอกว่าอ๋อฉันเป็นนางพยาบาลซึ่งมันเป็นตำแหน่งหน้าที่เหมือนชีวิตเราก็แค่นี้เองคือเป็นนางพยาบาลเพื่ออะไรเพื่อจะได้มีอาชีพเพื่อจะได้มีอาหารการกินประจำวันเพื่อจะประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเพื่ออะไรก็แล้วแต่มันจะกลายเป็นเพื่อตัวเองทั้งหมดเลยก็คือทุกอย่างที่เป็นรูปลักษณ์ของตัวตนแต่เมื่อเปลี่ยนมาแล้วมันจะต่างกัน
See, you're basically a narcissist.
ก็คือถ้าพูดไปคำว่า narcissist เนี่ยก็คือพวกแบบหลงตัวเองซึ่งไม่ใช่ว่าแค่หลงตัวเองเหมือนเราล้อเล่นกันแต่เป็นพวกติดตัวเอง
You just cared about yourself.
ก็คือพวกที่ไม่เคยเห็นอะไรเลยนอกจากตัวเองเท่านั้น
But when you become a child of God,
แต่เมื่อเราได้มาหันมาเป็นลูกหลานของพระเจ้า
you put your trust and faith in Him.
เราได้วางความวางใจทั้งหมดความเชื่อทั้งหมดต่อหน้าพระองค์
His thoughts become your thoughts.
เพราะฉะนั้นเมื่อเราฟังความคิดของพระองค์กลายเป็นความคิดของเราก็คือเรารอความคิดของพระองค์และนำความคิดพระองค์มาเป็นของเรา
You care about what he cares about.
เราจะสนใจใส่ใจเฉพาะสิ่งที่พระองค์ใส่ใจ
Now you don't care about you making money and wealth.
เราก็จะไม่สนใจอีกต่อไปว่าฉันจะรวยขนาดไหนจะทำเงินได้ขนาดไหน
Now you care about what does he care about?
แต่เราจะใส่ใจว่าพระองค์ต้องการอะไรและเราก็จะต้องการทำอย่างนั้น
He cares about all the lost people on their way to hell on planet Earth. That's what he cares about.
เราก็เพราะเราจะรู้ไหมว่าพระองค์แคร์หรือใส่ใจในอะไร ก็คือพระองค์สนใจว่าคือมนุษย์เราเนี่ยบนโลกใบนี้จะผ่านไหมที่จะไม่ตกขุมนรกไป นั่นคือสิ่งที่พระองค์ใส่ใจ
And you will want to be involved in what he's involved in.
และนั่นแหละเราก็จะเริ่มคือมีความเกี่ยวข้องเนาะเป็นส่วนหนึ่งของพระองค์ก็คือเริ่มแคร์กับชีวิตมนุษย์นี้ว่าเขาจะผ่านไหม
So you want to prepare yourself and equip yourself and train yourself so that you become useful for his purposes.
เพราะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวด้วยการปลดตัวเองออกไป เริ่มไม่ใส่ใจในตัวเองเยอะมากไป อย่างที่เราเรียกว่าหลงตัวเองติดตัวเอง แต่เราใส่ใจในน้ำพระทัยกับจุดประสงค์ของพระองค์ และเตรียมตัวที่จะเป็นผู้รับใช้จะเป็นอาวุธ จะเป็นเครื่องมืออะไรได้บ้างที่จะช่วยให้จุดประสงค์พระองค์ประสบความสำเร็จ
Now you have a higher purpose.
นั่นก็คือจุดมุ่งหมายในชีวิตซึ่งสูงกว่าเดิม
Now your prayer isn't, "Oh God, help me to make more money and help me to create more wealth."
เราจะมาดูได้เลยจากการลักษณะการอธิษฐาน ลักษณะการอธิษฐานที่ติดตัวเองก็จะเป็นแบบว่าขอให้ผ่านตรงนี้ ขอให้เป็นอย่างนั้น ขอให้ได้เงินเยอะๆ ขอให้อะไรต่างๆ เพื่อตัวเอง
That's a selfish prayer.
นั่นเขาเรียกว่าอะไรนะ การอธิษฐานด้วยความเห็นแก่ตัว
Now your prayer is, "Oh God, how can I do your work while I'm a nurse at this hospital?"
แต่ถ้าเราเริ่มเติบโต จิตวิญญาณของเราเติบโตแล้วเริ่มไปในหนทางเดียวกับพระองค์แล้วคำอธิษฐานของเราจะเปลี่ยนไปว่าขอพระองค์ได้โปรดช่วยให้เราเห็นว่าเราจะสามารถช่วยเหลืออยู่ในหนทางของพระองค์ได้อย่างไรในขณะที่ทำหน้าที่นั้นๆในอาชีพของเราอยู่
Or whatever it is you do.
ในที่นี้เราพูดถึงนางพยาบาลก็คือในขณะที่เป็นนางพยาบาลเราจะทำอะไรเป็นเครื่องมือของพระองค์อย่างไรได้บ้าง แต่ถ้าเราเป็นหน้าที่ใดๆก็ตามเราก็สามารถขอพระองค์ให้ช่วยเหลือในนำทางในการทำหน้าที่ปัจจุบันให้ดีที่สุดเพื่อเป็นเครื่องมือของพระองค์
Now you begin to see yourself as an agent for God in the space where you are, wherever it is you work.
เพราะนั้นเราจะเห็นตัวเราใหม่เลยว่าเราเป็นเอเจนต์ของพระเจ้า ก็คือไม่ว่าเราจะทำหน้าที่ใดๆก็ตาม ไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องออกไปทำงานที่โบสถ์หมด แต่หน้าที่ในขณะที่ทำอยู่นั้นน่ะ เราสามารถทำได้ เราสามารถยังทำหน้าที่นั้นอยู่ได้ ด้วยการนำทางของพระองค์ว่าเราจะใช้หน้าที่นั้นน่ะทำอย่างไรให้เป็นเครื่องมือที่ช่วยนำผู้อื่นให้พ้นไปด้วย
So our prayer for you today
คำอธิษฐานของเราเพื่อพวกเราที่ฟังอยู่
That you'll be able to say
ให้เราสามารถพูดสิ่งนี้ได้
and feel completely truthful
ด้วยความรู้สึกจริงๆ
that you can say, my food is to do the will of God.
ก็คืออาหารของเราก็คืออาหารฝ่ายจิตวิญญาณเนาะความต้องการในที่นี้ก็คือความต้องการของเราก็คือความต้องการของพระองค์
If you can get to that point,
ถ้าเราสามารถที่จะไปถึงจุดๆนั้นได้
believe me,
เชื่อเถอะว่า
your joy will be full.
ความร่าเริงในหัวใจของเราจะเต็มเปี่ยม
You will really feel a sense of purpose and destiny in your life.
นั่นแหละเราก็จะเริ่มไม่รู้สึกเคว้งคว้างอีกต่อไปเพราะว่าเรามีจุดมุ่งหมายในชีวิตจริงๆที่คือ life purpose จุดประสงค์จริงๆในชีวิต
So don't ask, what can God do for you?
เพราะฉะนั้นให้เราหยุดถามว่าพระเจ้าทำอะไรให้เราได้บ้าง
You go to God and ask him, what can you do for the work of the kingdom?
แต่ให้เราก้าวเข้าไปหาพระองค์แล้วอธิษฐานบอกพระองค์ว่าจะให้เราเป็นผู้รับใช้อะไรได้บ้าง
What can you do to be equipped and trained to be useful for God's kingdom?
จะให้เราทำอะไรได้บ้างเพื่อจะให้เราเตรียมพร้อมเพื่อให้เราได้ฝึกหัดเพื่อจะให้เป็นทหารของพระองค์
Maybe right now you feel that you're useless to do any work in the kingdom.
บางคนขณะนี้อาจจะมีความรู้สึกไม่มีค่าไม่มีความสามารถใดๆเลยที่จะทำงานในแผ่นดินพระเจ้าได้
No excuse.
จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นคือมันตรงนั้นอย่าเอาตรงนั้นมาเป็นข้ออ้างด้วยการทำให้ตัวเองเสียค่า
Everybody can do something.
ทุกคนสามารถทำได้
Even if it's just a little bit, you can do something.
แม้แต่นิดหน่อยนิดเดียวนั่นก็คือสิ่งที่ทำได้
Even if all you did was gave money to God's kingdom, that's something.
ซึ่งในบางคนก็อาจจะไม่รู้สึกว่าไม่มีความสามารถอะไรเลยแต่ก็ถวายพระองค์ตลอดเป็นประจำ
Even if you joined a local church and just cleaned out the bathrooms and cleaned the floors, that's something.
หรือว่าเข้าไปร่วมงานในโบสถ์แล้วก็ไปช่วยทำความสะอาดห้องน้ำพื้นจัดเก้าอี้นั่นก็คือสิ่งที่ช่วยเหลือเช่นกัน
Even if you go find those children that have no parents and be a friend to them.
หรือว่าเด็กกำพร้าเด็กที่ไม่มีผู้ดูแลเราก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ไปช่วยเหลือได้
And read the Bible to them.
เราอาจจะไปเอาหนังสือพระคัมภีร์ไปอ่านให้เด็กฟัง
Or find some lonely older people.
หรือว่าเห็นผู้มีอายุที่เหงา
You know, those older people don't have much time left on this planet.
รู้ไหมว่าคนสูงอายุต่างๆน่ะเขาไม่มีเวลาเหลือเยอะ
Go to them, start reading the book of John to them.
เราอาจจะไปแนะนำหนังสือยอห์นให้เขาฟัง
Maybe by you reading the Bible to them, they'll repent and they'll get saved.
เราไม่รู้หรอกว่าในเราอาจจะไปอ่านเฉยๆเราก็ทำได้แค่นั้นแต่เขาอาจจะถูกช่วยให้รอดก็ได้
And if they did, because of what you did, Your reward in heaven will be great.
ถ้าเขากลับใจ เพราะว่าเราไปอ่านพระคัมภีร์ให้ฟัง ผลตอบแทนในสวรรค์ก็เหลือเฟือ
We can all do something. It doesn't have to be big.
ทุกคนสามารถทำได้ เป็นเครื่องมือ เป็นผู้ช่วยเหลือ เป็นผู้รับใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ใหญ่โต
Whatever we do, we start small.
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็เริ่มจากจุดเล็กๆก่อน
Don't have a big head that says you have to do something big. You don't.
มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรใหญ่ๆ ซึ่งบางคนเคยแต่ทำอะไรที่มันใหญ่ๆ ที่มันชัดเจน ก็จะไปติดกับภาพนั้นๆ
And whatever it is you do, be consistent.
และถ้าเราเริ่มทำ ขอให้ทำสม่ำเสมอ อย่าทำวันหนึ่งได้วันหนึ่งไม่ได้ คือให้ทำสม่ำเสมอด้วยความตั้งใจว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นี่คือสิ่งที่จะทำ แล้วก็ทำสม่ำเสมอตลอดไป
Oh, another thing you can do.
อีกอย่างหนึ่ง
You can always pray.
ก็คือการอธิษฐาน เราสามารถอธิษฐานได้อย่างเสมอเสมอไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
There's always some people that are close to you, pray for them.
ใครก็ตาม หมายถึงว่าเราสามารถอธิษฐานให้ผู้ใกล้ตัว ครอบครัว เพื่อนฝูง คนรู้จัก หรือไม่รู้จักแค่เจอก็ได้
If they're not saved, pray that they'll get saved.
ถ้าเขายังไม่ได้ถูกช่วยให้รอด ก็อธิษฐานขอให้เขาถูกช่วยให้รอด
Pray that the darkness that was put over their eyes and ears because of the God of this world will be removed so God's light can shine in their life.
ขอให้ความมืดต่างๆที่ปิดหูปิดตาเขาอยู่ได้ถูกแกะออกไปเพื่อให้แสงสว่างของพระเจ้าฉายเข้ามาในชีวิตของเขาเปิดหูเปิดตาเปิดใจ
And together, you and I,
และเมื่อเราได้ทำหมายถึงพวกเราในทุกๆคนเนี่ยได้กระทำ
we can bring salvation to Thailand.
นั่นก็คือเราสามารถนำผู้คนโดยเฉพาะผู้คนในเมืองไทยนี้เข้าหาพระเจ้า
Well, God bless you, and we'll see you on the next video.
ขอพระเจ้าอวยพร แล้วเราค่อยเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ
All right, bye-bye.
ขอบคุณค่ะ